บายดีสบายดี พระธาตุหล้าหนองครับผมบรรยากาศ พระธาตุหล้าหนองครับผม บรรยากาศ พระธาตุหล้าหนอง บรรยากาศครับ ข้างใน ฟิว บรรยากาศ ชม ภายในนมัสการ ตัวออกมา มา จะ จุดธูปก็จุดธูปนะ จุดธูปข้างนอกนู่น ไปจุดธูปบูชาหน่อย องค์พระธาตุนะ ประเทศสิครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
ใส่เลยครับผมจะได้
ติจีวรานิ สังฆทานานิ ภิกขุสังฆัสสะ
หน่อยแหละ
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยสังฆทานเหล่านี้ พร้อมด้วยจตุปัจจัย เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ทั้งสอง
เลขยังครับใช่เลขยังได้เลขยัง
กำลังนับงวดว่างั้น เขาทั้งสองงวดเนาะ
ว้า
จดไปว่างั้น
ถูกดีครับ
ถูกว่างั้นออก63ก็เข้า
โอ้โห
63แล้วก็446ก็เข้า
โอ้มาเอาแต่เวนเลยเนาะ ผมออกไปวันก่อนไหมเอาแต่เวนเลยด้วย คนจุดเบิงเลขด้วยสลักได้เลขยังแล้วน่ะ4บ่น่ะ
สอง
296บ่
กำลัง
เออ เดี๋ยวเลข เอาเดี๋ยวครับผม บรรยากาศเข้าทางไหน ฝั่งไหน บรรยากาศ สาธุ มา บรรยากาศของพระธาตุหล้าหนองครับผม ดูบรรยากาศ เดินมา ก็จะติดน้ำโขง พระธาตุหล้าหนองครับผมบรรยากาศ ไปไหนต่อเจ้า เอาไปกราบก็ไปกราบ บรรยากาศ